Sheva, hurry! Sheva, hurry!
โอ้ย
Come on! Hurry!
แหม่
I wonder if this is what Irving meant by answers.
กลับมาแล้ว กับ Resident Evil
Not sure, but obviously there's a connection here with Umbrella,
part ที่เท่า ไหร่ก็ไม่รู้
11 แล้วนะฮะ
and that's never a good sign.
เออ
We can worry about this later.
ดองคลิปไงเราอะแหม่ไม่เล่น ให้มันจบแบบ
First, we need to find out about Jill.
part 2 part จบอะไร
You're right.
เงี้ย
Let's see what we can dig up.
ไม่ได้เราอย่าลงเยอะเดี๋ยวลงเยอะเดี๋ยวไม่มีลง
เข้าไปในเต็นท์นี่แหละ เต็นท์ของเถื่อนมึงเนี่ย
จะเจออะไรตรงนี้มันมีอะไรมันก็ลืมไปแล้ว ผมว่าผมจะซื้อไมค์ใหม่
ทำไมครับ
<laughs> บางทีพูดแล้วเสียงไม่หายเฉยๆเฮ้ย
เฮ้ย ตัวอะไร
ไอลิกไอลิก
เรากำลังจะไปหามันนะเนี่ย
เดี๋ยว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 เพิ่งไอประตูนี้เข้าไปยัง
เข้าไปแล้ว กูไปรูปกันหมดแล้ว
อ้าวอีดอก
ในระหว่างที่มึงกำลังงุ่นง่านกับการผสมของกูนั่นแหละไปรูปกันหมดแล้ว
แม่ง อ๋อที่เมื่อกี้บอกว่าจะซื้อไมค์ใหม่ก็เพราะว่าแม่งชอบดูดเสียง พูดอะไรแล้วมันหายบางทีพูด มันฟังไม่รู้เรื่อง
They must be processing these flowers to make something.
เราค้น พบว่ามันยังคงเพาะของเถื่อนกันต่อไป
We're finally getting somewhere.
นี่ไง มึงเข้ามาในห้องนี้สิ มึงจะพบกับต้นเฉาก๊วยกำลังฉ่ำน้ำเลยเนี่ย ดู
ไหน นี่มันยังผลิตกันอยู่อีกแล้วเนี่ย
นี่ทำลาย ทำลาย
Destroy
ทำลายให้หมด
เราทำลายเรียบร้อย และเราจะเจอลิกเป็นฝูงแน่นอน
มึงแน่ใจนะว่าลิกนี่วูล์ฟเวอรีนหรือเปล่าเนี่ย
ลิก
มี3กรงเล็บ
ลิกเยอะด้วยแหละจำได้ละ ฮึบ โอ้นั่นไง เห็นลำไรลำไร เดี๋ยวเราไม่ได้ลำไรแน่ๆ
ทางนี้ป่ะ อู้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 
เฮ้ย นี่มันฟัก อันนี้ไม่ใช่หนู เขาเรียกหนู
โอ้โห ไม่ธรรมดา
ใช่
อู้อู้
นั่นไง
มา
ไอ้ลิก
มา
อ้าว เฮ้ย
ลุกมา มีอีกว่ะ มีอีก
บอกแล้วเดี๋ยวเจอเยอะ
มา มึงมา
อ้าวตายแล้วเหรอ
อุ้ยมาเรื่อยๆ
เอ้า มันโจ้ย
เข้าไปบวกมาเลยเพื่อน อย่าไปกลัว มันต้องกลัวเราตายยัง โอ
แม่งไม่ดรอ้ปของด้วย
ได้จากตัวนี้
นี่แค่น้ำ นี่แค่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเท่านั้น
อันเนี้ยพูดมาจากใจกูว่านะ ไม่ใช่มุกหรอก
น้ำจิ้มเท่านั้นก็น้ำจิ้มอ่ะพูดเพี้ยนไง
มึงเพี้ยนแบบ <laughs> ไม่ใช่อ่ะ
เอ้า
ไม่ใช่อ่ะอันเนี้ยไม่ใช่อ่ะ
อะไรวะ หรือว่าตรงนู้นมันต้องกดอันนี้วะ ลองดูแล้วกันเฮ้ย ยังไง ยังไง แล้วกูเปิดทำไมเนี่ย
นั่นดิ คืออะไรวะเนี่ย
ไม่รู้เผื่อมีอะไรดีๆมั้งนะ มันต้องมีสักอย่างดิ
นี่ไง นี่หรือเปล่า นี่หรือเปล่าของดีเนี่ย
ไหนวะ
Guess their senses are weak.
โอ้ ไม่ อย่ายิงอย่ายิง
Just to be safe, we should be as quiet as possible.
กระจกแตก กูบอกว่าอย่ายิง
ไม่ได้ยิง กูปาระเบิด แล้วมันก็กระโดดออกมาเองด้วย
ขอโทษกูผิดเองอ่ะกูบอกว่าอย่ายิงมึงก็ปาระเบิดโอเคกูผิดเอง เฮ้ย ไอ้ลิกเหรอลิกใช่ไหมลิกใช่ไหม
โอ้ โห มึงโดนลายล้อมมึงโดนลายล้อมมึงโดนลายล้อม
แย่ แหมดังเนาะกูเนี่ยเฮ้ย
โอ้ ไอ้เชี่ยแม่งเอาลิ้นมาฉลับฉลับกูด้วย
ป๊อป ป๊อปแม่งเอ้ย
ช่วยกูยิงหน่อยดิเพื่อนช่วยกูยิง
บังอาจลิ้นมาเลียหัวนม บังอาจเอาลิ้นมาเลียหัวนมกูแล้ว
กู reload reload
ไม่รับผิดชอบ
เฮ้ยช่วยด้วยการช่วยกู
ยิงอยู่
โอ้ thank you ยิงกูด้วยขอบคุณมาก
นี่ไง
ตายยากตายเย็นแล้ว
เฮ้ยแต่เราเหมือนลืมอะไรไปอย่างหนึ่งนะ
อะไรเลย
ลิกเกอร์มันตาบอด
แต่มันก็ขวางทางเราปะวะ
ถ้าเกิด
มันก็ต้องยิงอยู่ดิ
เราก็ต้องค่อยๆเดินค่อยๆมันมีสูตรอ๋อมึงอยู่ไหนแล้วเนี่ย
กูมากระทืบมันอยู่
อ๋อยังอยู่เหรอ อันนี้ก็ยังแค่น้ำจิ้ม
ยังไม่จบใช่ไหม
มันจะมีเยอะกว่านี้
ไปไหนแล้ววะไปไหนแล้วมึงจะเดินวนทำไมวะเนี่ยฮะ
ดูของ
Come on! Sheva! Sheva! Hurry! Sheva! Hurry!
โอ้ย
<laughs>
อ๋อไข่มันเคลี้ยงได้นี่หว่าเร็ว
เล็งจังเลยไอ้สัสโอเค พร้อมจะลุยต่อกันแล้วอ่ะ <laughs> มึงไม่โทรไม่ถามสุขภาพกูสักคำ
ๆอะไรทำไม อ๋อรอลิฟต์มา
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ระหว่างรอมา ระหว่างรอมาถ้าจำไม่ผิดนี่แหละ ใช่ไหม
ใช่ดีเหรอเฮียอะไรล่ะ
ใช่หรือเปล่า ใช่ไหมมันมาแล้วใช่ไหม
มาแล้วเนี่ยกูโดนอยู่เนี่ยโอ้ชิต
มัน มา มันมาเยอะมากบอกให้ตรงนี้แหละแล้วมึงเข้าไปโอ้โหระยะนั้นไอ้ชิบหาย
ก็ปืนลูกซองอ่ะเพื่อน
ออกมาหนีออกมาเร็วอ้าว
หนีไงกูโดนล็อกอยู่กูโดนล็อกอยู่
ลิฟต์มาแล้ว หนีออกมาเร็ว
ไม่กูจะสู้จนถึงวินาทีสุดท้าย
เสียบแม่งเลยลิกเหรอลิกเหรอ ลิฟต์มาแล้วนะ
เอ
เพลงจบแล้วด้วย
อปล่อยมัน
น่าจะจบแล้วล่ะ
ปวดท้อง
เฮ้ยยังไม่ถ้าน้อยแสดงว่ายังไม่ใช่ <laughs> มันจะมีมาเป็นฝูงเลย
ก็เมื่อกี้ไงกูยิงไปหมดแล้วไงเพื่อน
มีอีก
ไม่มีแล้วหมดแล้วเข้าไปได้แล้วอยากให้มาเห็นจอกูเหลือเกินไอ้หายถามว่าน้อยเดียว
แล้วมึงก็ดนเข้าไปใกล้แล้วขนาดนั้นอีก
ก็กูต้องใช้ลูกซองอะเพื่อนวันนี้ที่ไหนเนี่ยมึงพากูมาที่ไหนอีกเนี่ย
จะมาช่วยจิว
เอ้า
โอ้โห
อ้างของเถื่อนที่แท้ก็จะมาช่วยเมียนี่เอง
โหเนี่ยเหรอ ที่สต็อกคลิป
ทำไมมันโหลมันใหญ่ยังวะ คลิปเฮียอะไรเนี่ย
นะ เธอก็รู้อยู่นะอย่าให้พูด
เนี่ยนะ
แต่สภาพดูไม่น่าขโมยเลย น่าปล่อยตาย
แบบนี้ใช่ไหม
อ้าว อันนี้คือคลิปที่เขาไม่ชอบหรือคลิปเสียนั่นเอง
ไม่มีเยื่อใย
เดี๋ยวขอ search แป๊บ ไม่ไหวแล้ว
<laughs> โอ้โหชอบตัวใหญ่ๆยักษ์ๆอย่างนี้
อยู่ไหนอยู่ไหน ที่วาเลนไทน์ อยู่ไหน
จะอยากดูอะไรขนาดนั้นนะฮึ
อยู่ไหน นี่ไงจิว
โอ้
โอ้
Stopped.
อ้าวเหี้ย
คลิปค้าง
แม่งเอ้ยเวลาแบบนี้มึงค้างทำไมวะ หงุดหงิดหงุดหงิด
ใครมาตัวอะไรมา
เฮ้ยเฮ้ย อะไร เฮ้ยอะไร
Well, that's why.
อะไรเฮ้ย โอ้โห นี่มัน ไออะไรนะไอ้กั้งผสมมังคาวเวอร์ชันอัปเกรด
ยังไม่ตายอีกเลย เฮ้ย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 
Final Form เฮ้ย โอ้โห
กูลืมกดเลยสัส
แม่งเอ้ย กูก็เหมือนกัน หน้าตาดูไม่เป็นมิตรเลย เฮ้ย
อู้เฉียดหัวไปหน่อย
หัวอะไร
หัวบนหัวบน
อ๋อ ลืมไปมีแต่กูที่มีหัวล่าง นี่เอานี่ไปแดกซะ นี่ โอ้นี่แหละอาหารกลางวัน
สมองมึง
นั่นแหละจุดนั่นแหละยิงเลย
ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป reload reload
โอ้
เอาเวน
ระยะใกล้ไม่ใช่ความคิดที่ดีเท่าไหร่
ตายยากจังวะ เฮ้ย มีระเบิดป่ะวะ
อ้าว มี
ยัดดิยัดดิ
เอาไปกินอีกไม่อิ่มใช่ไหมนี่ ฮึบ โอ้ เรียบร้อยครับ สองดอก
Reload คุณละสองนัดสุดท้ายแล้ว
เฮ้ยอะไรอะไรไปไหน
ตายยังอ่ะ ตายสักทีเหอะนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
ยัง เหอะ เฮ้ยเอามันจับเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย
ไหนบอกไม่ตายไงโอ้ยควาย
แก้มือ
ไหนบอกไม่ตายไง
เอ้ย
ตายได้ไงเนี่ย
มันเป็นแค่ความฝันโอ้โหโดนบดกระโหลกไปดอก
เฮ้ย เนี่ย กูเข้าใจกูแล้วใช่ไหมมันเป็นแค่ความฝัน
มึงอะตาฝาดเพื่อนกูไม่ได้ตายหรอกเมื่อกี้เนี้ย
เดี๋ยวหลักฐานก็ไปดูตอนจบเกมเองแหละ
มันให้ยิงติ่งหรือเปล่าวะติ่งข้างๆเนี่ยนี่ติ่ง
ให้ยิงข้างหน้านี่แหละ
เนี่ยมันมีติ่งข้างๆด้วยเนี่ย
แล้วก็แล้วแต่
เอาเนี่ย เอาระเบิดยัดเลย
ไม่อันนี้นี่มาให้ยัดระเบิดละ
เอาระเบิดยัดเลย กูไม่มีระเบิดยัดดิ
มา แดกไป นั่นแหละสวย่งาม
นี หัวบานเลยมึง หัวบานเอา
บานแล้วใช่ไหมบานแล้วใช่ไหม พอบานแล้วก็หนีไม่รับผิดชอบ
เอาไปแดก
เฮ้ยเหี้ยไม่เกือบโดน
เอาไปเอาไปอีก เอาไปกระสุนน้ำกรด
อ้าว กระสุนหมด
ใช้ได้ไม่ได้ไอ้เหี้ย ตายสักทีตายสักทีเหอะนะ
ยัง
ไป ชิวๆ
ตายแล้วเหรอ
เออตายง่ายจังวะ
อ๋อ มึงยิงกระสุนตั้งเมื่อกี้ไปตั้งกี่รอบโอ้
<laughs> มันไม่เห็นจะรู้สึกสะเทือน
เฮ้ย
อะไรเลย
ยังลิฟต์มันลงเฉยๆ
อ๋อตกใจ
ตกใจหมดนี่แหละจิว ในที่สุดก็ได้เจอ search หาตั้งนาน เจอแล้ว
ดูให้เต็มตาเลยอะ
จิว หัวนมสั่นแล้ว
แย่มากเลยเพื่อน
เปิดมา ไหน ล่ะ
อ้าว มีคนมาเปิดก่อนมึงแล้ว
ไหน
Where is she?
ใครจะจิ้วกูไปไหน เอ้ย อีนี่เองเหรอ
อ้าวเมียเวกเกอร์
ไม่ใช่อันชื่ออะไรนะลืมมึงเอาคิวมึงเอาจิวไปไหน
มันจะเอาคลิปหรือจะเอาจิวกันแน่ฮึ
เอาทั้งคู่แหละ homework เอากลับบ้านไปแล้วเหรอ
<laughs>
เอากลับบ้านไปแล้วใช่ไหม นั่นไม่บอกด้วย
ไม่บอกแล้วก็เอ็นคอไปเลย เฮี้ยมาก
รู้ไหมกูหงุดหงิดมากเลยตอนเนี้ย
มึงไม่ได้ดูคลิปสินะ
มึงต้องรีบไปตามหาอ้าวจบ
อะไรวะ
มันสั้นจังวะ
เออไวอะ
อะไรเนี่ยตายหนึ่งคืออะไรเนี่ย
เฮ้ย ตาฝาด
ไปต่อ